สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องปลาออนไลน์ขายทุกอย่าง จะมารีวิวครีมรองพื้นเกาหลีที่ดังที่สุดใน TikTok ตอนนี้ นั่นคือ จีเมรันเรซิ่งครีม เป็นครีมรองพื้นเกาหลี เห็นเขารีวิวกันแล้ว อดทนไม่ไหวเราต้องเอามาทดลองค่ะ ให้มันรู้กันเลยว่าได้ผลจริงตามที่เขารีวิวกันไว้หรือเปล่า เดี๋ยวยังไงมาทดลองดูผลลัพธ์กันนะคะ สินค้าก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเทสดูกันเลยว่าจะได้ผลจริงตามที่เขารีวิวกันไหม สินค้าก็แพ็คมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้มีขนาด สามสิบ กรัมนะคะ ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ สามารถจับต้องได้ค่ะ ตัวนี้เป็นครีมรองพื้นที่สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะผิวคล้ำ ผิวขาว ก็ใช้ได้ภายในตัวเดียวนี้เลยค่ะ
โอเค
สาวๆท่านใดที่ไม่ชอบแต่งหน้าหนา ตัวนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวเนื้อครีมเป็นเนื้อโยเกิร์ตนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ผิวสว่างใส ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ทำให้เราแต่งหน้าได้รวดเร็วขึ้น ขาวขึ้นทันตาเห็นเลยภายใน สาม วินาทีเลยค่ะ ขอลองเทสกล้องค่ะ เอาเอฟเฟกต์ออกนะคะ อันนี้คือสภาพหนังหน้าจริงนะคะ บำรุงล้ำลึก ขาวติดทนนาน สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ก็ขอเปิดให้เห็นว่าเรามีรอยสิวแมสนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะรู้ว่าครีมตัวนี้จะสามารถปกปิดได้อย่างที่เขารีวิวกันหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ เบาบางอยู่นะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าเลย ก็ได้ผลอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่ แต่ว่าสำหรับเราจะมีจุดด่างดำมากขึ้น ลองผสมกับตัวรองพื้นที่เราใช้อยู่ประจำ ลองผสมกันดูนะคะ ว่าจะได้ผลอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ วิธีเทสเนื้อครีมนะคะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะนะคะ จะเอาเนื้อครีมรองพื้นที่ใช้อยู่นะคะ ผสมกับตัวครีมตัวนี้นะคะ แล้วก็ลองมาทาที่หน้าของตัวเอง ถ้าเกิดผสมกันได้ดีนะคะ เนื้อเนียนเรียบเป็นเนื้อเดียวกันแสดงถึงว่าครีมตัวนี้จะซึมซับกับหน้าเราได้ดีด้วยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือน่าพอใจมากค่ะ สามารถปกปิดสิวแมสของเราได้อย่างไม่มีที่ติ แต่ยังไงรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็แนะนำเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแต่งหน้าโทนธรรมชาตินะคะ ก็คือบางเบา และที่สำคัญสำหรับคนขี้เกียจแต่งหน้านะคะ ครีมรองพื้นตัวนี้ทาเพียง สาม วินาที ก็สามารถที่จะสวยออกไปข้างนอกได้แล้วค่ะ
Okay.
ที่รักท่านใดที่สนใจ สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ได้เลยนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะที่รัก